เขาดุเตอร์มากเลยไง ฮะ แม่ก็บอกแล้วว่าแม่ไปทำงานทุกวันจันทร์ แล้วทำไม พ่อก็ยังดุเตอร์อีกเหรอ ฮะ ถ้าพ่อมาเดี๋ยวแม่จะจัดการให้นะ โอเคไหม โอเคปะ ทำไมพ่อก็ถึงดุเตอร์ขนาดนี้เนี่ย แม่ไม่เข้าใจพ่อเลยทำไมพ่อดุมากมายเนี่ย โอ้โห แม่ตังแม่ตังเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิลูก พ่อเขาดุอะไรเตอร์ ฮะ เตอร์ฟ้องแม่ใหญ่เลยเนี่ย ฮะ ตกลงพ่อดุมากเลยใช่ไหม โอ้โห งอนมากเลยใช่ไหมลูก ฮะ โอ้ ตกลงพ่อดุเก็บตังค์ด้วยไหม รู้ว่าพ่อดุแต่ potter ลูก ฮะ แม่ไม่เข้าใจเลยพ่อเขาดุอะไรลูก ฮะ เล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหม ก็เมื่อเช้าแม่ก็เรียกหนูแล้วไง แม่บอกว่าแม่จะไปทำงาน เจ็ดโมงเช้าแม่ต้องออกแล้วไง ขนาดเมื่อเช้าแม่ไปอ่ะ เจ็ดโมงเช้าสิบนาทีเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะลูก แม่ไปอ่ะ ไปถึงที่ทำงานสายด้วยนะ แม่ก็บอกแล้วอ่ะ ว่าแม่จะไปทำงาน แต่หนูไม่อยู่บ้านไง แล้วแม่กลับมาเนี่ยแม่เห็นขนนกเต็มบ้านเลย หนูไปเอานกมาเล่นแล้วพ่อดุเหรอ ใช่ไหม พ่อดุเตอร์เหรอ โอ้โห ไม่ต้องร้องหรอก เดี๋ยวแม่จัดการพ่อให้ รู้ปะ โอเคนะ อืม พ่อนี่ทำไมดุเตอร์จังเลยนะ อืม นอนตะ แล้วพ่อเขาไม่ได้พาเข้าห้องเลยใช่ไหม พ่อเขาไปเลยใช่ไหม พ่อเขาไม่ได้พาเก็บตังกับ potter เข้านอนเหรอ โอ้โห ทำไมพ่อร้ายขนาดนี้ใช่ไหม เออ ถ้าพ่อมาเดี๋ยวแม่จะบอกพ่อให้นะว่าอย่าดุมาก นะ ให้รักเยอะๆ เข้าใจไหม เตอร์งอนมากเลยนะ ใช่ไหม แม่บอกหนูใช่ไหมว่าแม่จะไปทำงาน แล้วแม่เรียกหนูแล้วหนูไม่มา ใช่ปะ แม่ก็บอกพ่อแล้วว่าแม่ทอดปลาไว้ให้ ใช่ปะ เออ หนูก็รู้เรื่อง หนูก็โอเคแล้วไง เมื่อคืนหนูก็เข้านอนแต่หัวค่ำแล้วไง เออ แล้วทำไมพ่อดุอีกเหรอ โอ้ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ดุพ่อให้ โอเคนะ potter เข้าใจแม่ใช่ไหม แม่ต้องไปทำงานใช่ไหมลูก หนูต้องอยู่กับพ่อทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับ เออ โอเค ไม่ต้องงอน เดี๋ยวแม่จัดการพ่อให้นะครับ นอนเลย หลับซะ เออ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ โอเคนะครับ อืม แม่กลับมาแม่ก็พาเข้าห้องเลยเนี่ย เห็นไหม เออ ถ้าแม่ไม่รัก potter นะ แม่ไม่พาเข้าห้องโดยเด็ดขาดเลย เนี่ยมันยังไม่เย็นเลย แม่ก็พาเข้าห้องละ เพราะว่าข้างนอกอากาศมันร้อน แม่รู้ว่า potter ร้อน แม่ก็เลยพา potter เข้าห้องวัน แต่วันเลย โอเคนะครับ ถ้าพ่อดุแบบนี้บ่อยๆนะ เดี๋ยวแม่จะดุพ่อ โอเคไหมครับ โอเคนะ โมโหมาก โมโหมากเลยใช่ไหมครับ โมโหพ่อมาก โอเค เดี๋ยวแม่จะดุพ่อให้นะครับ โอเคนะ น่ะ พี่ฮีโร่ก็มาแล้ว เห็นไหม พี่ฮีโร่โดนดุไหม หรือว่าน้องโดนดุตัวเดียว พี่ฮีโร่โดนดุด้วยไหม ฮะ โดนด้วยปะ เออ ไม่โดนใช่ไหม พี่ฮีโร่ไม่โดน potter โดนตัวเดียวเหรอ โอ้โห โอเค อย่า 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 อย่าเป็นอันธพาลลูก หนูจะเป็นอันธพาลไม่ได้ โอเคนะ อืม โอเค